มาครับวันนี้ผมจะสอนการชงกาแฟนะครับ กาแฟเย็น แก้วขนาด 22 ออนซ์ผมใช้แก้วขนาดนี้นะเป็นแก้วพลาสติก นะครับ ผมขายแก้วละ15 บาท ถามว่ามีกำไรไหมมันก็ต้องมีเนาะ มาเดี๋ยวผมจะสอนชงนะครับแป๊บนึงผมขอหนีบก่อน ได้มุมแล้วได้มุมแล้ว โอ้หลด พอได้พอได้ หามุมให้ในการชงก่อนมา หาฐานวางได้แล้ว นี่ ฐานในการวางแป๊บนึงนะครับ ให้มันนิ่งๆ โอเค นิ่งพอ นะครับแก้วหนึ่ง นะผมแนะนำให้ใช้แก้วนี้ชงก่อนในช่วงขายแรกๆนะครับ แก้ว 22 ออนซ์ตักกาแฟ ช้อนหนึ่ง แนะนำ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ เอาไป2ช้อนครับ ต่อมา ใส่ Coffee-mate ครับโอ้เกือบหล่นเลยลืมไป มา Coffee-mate ก็ใส่ซองนะครับ มา ต่อมาจะเป็นน้ำตาล น้ำตาลใช้แนะนำให้ใช้ช้อนโต๊ะนะครับจะได้ตักง่าย แต่ผมใช้ช้อนโต๊ะขนาดใหญ่หน่อยนะ เพราะว่าพอด้ามจับยาวปุ๊บจับง่ายครับ ตักมา1ช้อนครับ1ช้อนประมาณนี้นะแต่ใส่แค่ครึ่งเดียวนะ เราออกไปนะครับเราก็ใส่แค่ครึ่งหนึ่ง นะครับครึ่งช้อน ทีนี้เราเติมน้ำร้อนนะครับมาเติมน้ำร้อนเอาไว้ข้างล่างหน่อยแป๊บนึงนะครับ น้ำร้อนแนะนำให้เกินครึ่งแก้วมาหน่อยนึงนะ คนให้เข้ากันนะครับ ส่วนนมนะครับนมข้น นมข้นนะผมใช้เป็นถุง พอเวลานั้นปุ๊บผมก็จะเปิดกระป๋อง นมสด นี่ แล้วก็เปิด ใส่ไป4ช้อนครับ 1 2 3 4นะมันจะอยู่ประมาณเนี้ย แต่ละช้อนนะครับเวลาตัก นะแต่ว่าช้อนแต่ละตัก ตักขึ้นมาให้มันไหน ว่ามุมกล้องอย่างเงี้ย ตักให้ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับแล้วก็ใส่ไปเลย4ช้อนนะครับ ส่วนนมสดนะบางเจ้าใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ โดยที่ผมชงมานะฮะลูกค้าผมส่วนมากเวลาชงคนชงอย่างเงี้ย ไม่ค่อยใส่นมสดกัน ไม่ค่อยกิน เคยมีติมานะครับผมก็เลยไม่ได้ใส่ พูดง่ายนมสดใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ถ้าใส่ประมาณสัก3ช้อนชาครับ เนี่ยใส่งี้ไปเลย3ช้อน4ช้อนก็ได้ถ้าใครชอบหวานมันก็ยัดไปเยอะๆครับ ยัดลงไปเยอะๆ ผมบอกแล้วจะใช้แก้วนี้นะ แล้วผมจะทำให้ดู นี่ประมาณนี้ แล้วแต่เราจะเติมแต่งนะ ที่ผมขายยังขายแก้วเล็กอยู่นะบางเจ้าขายแต่แก้วโอ่ง นะ ก็มีเพราะที่ผมก็ยังขายแก้วเล็กคือ1ลูกค้าบางคน กินนิดเดียว แค่น้ำแข็งแค่น้ำหมดโยนทิ้ง เข้าโรงงานนะครับ ผมเลยยังขายอยู่ ไม่เติมแล้วเดี๋ยวเปลือง มา ราดนมสด นมสดก็ราดไปปกติเลยครับ นะ แค่นี้ครับใช้ฝาจะใช้ฝาโดม หรือฝาเรียบก็แล้วแต่นะ15 บาท ลูกค้าไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับเรื่องฝาโดมหรือฝาเรียบนะครับใช้ได้เลยหลอดแนะนำครับ หลอด แบบนี้นะ ดูนะครับ หลอดงอ มันจะมี2ขนาดครับเอาคนละสี นะ เห็นไหม หลอดงอรูใหญ่ รับรองครับไปร้านสตาร์บัคได้หลอดไซส์นี้แน่นอนอเมซอนก็ได้ไซส์เนี้ยมีนะครับมีขายทั่วไป นะ กาแฟเสร็จไปแล้วอ่ะทีนี้ต่อครับต่อไปจะไม่ชงแต่จะบอกให้ฟัง นะครับโอวัลติน ใส่ขนาดที่ใส่กาแฟเข้าไป5ช้อนชา กาแฟ5น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ นม4นะครับถ้าลูกค้าคนใดที่อยากได้หวานมากหวานน้อยก็ปรับเปลี่ยนได้เลยครับ อยากได้หวานมากเพิ่มน้ำตาลและนมเข้าไปถ้าเป็นโอวัลตินนะ ของทุกอย่างแหละอะ อยากได้หวานที่ประเภทที่ใส่นมด้วยนะครับอยากได้หวานมากขึ้นใส่ทั้งน้ำตาลและนมเพิ่มนะครับแต่ก็อยากได้หวานน้อยลงลด ถ้าเป็นกาแฟลดนมปลาสักช้อนหรือ2ช้อนนะครับลดลงแต่ถ้าจะเป็นอย่างอื่นให้ลดน้ำตาลแทนนะครับ อย่าไปลดนมนะครับ อันนี้พอดี มา กี่อย่างนะ กาแฟโอวัลติน โอวัลตินใส่5นะนมน้ำตาลใส่เหมือนกาแฟนะครับโกโก้ตัก4ช้อน3ช้อนก็ได้4ช้อนก็ได้ครับโกโก้แนะนำใช้ของทิวลิปนะ จะได้เข้มสีมันจะเข้มแล้วกลิ่นโกโก้มันจะแรงนะ แรงกว่ายี่ห้ออื่นนะที่ผมใช้มาหลายยี่ห้อแล้วนะ ต่อมาจะเป็นชาเขียว ใช้ชา เขียวผมใช้เป็นตัวผง ห่อทิ้งไปแล้ว นะ ผมใช้เป็นชาเขียว ใช้ผง3น้ำตาลเท่ากับ น้ำตาลนมเท่ากับกาแฟ นะครับส่วนนมเย็นมาทีนี้ ไอของที่ไม่ใช่ผงแล้วมา นมเย็นมานมเย็น แนะนำนะครับนมเย็นนมเย็น ขอถามหน่อย นมเย็นกับแดงโซดา ไม่ยาก ใส่น้ำแดงครับ ที่ผมพูดเนี่ยนะแก้ว22 ออนซ์หรือ15 บาทที่ผมขายนะ ข้อช้อนครับ ใส่มาข้อช้อนเอาช้อนหายไปไหนหมดมาซื้อมาเยอะเลย ใส่นะ ใส่มันลงไปในแก้วครับแล้วก็ใส่ให้ไปถึงแค่ข้อช้อนพอ นะครับถ้าลูกค้าอยากได้หวานเพิ่มน้ำแดงเพิ่มนมเข้าไปครับ ถ้าอยากประหยัดก็เพิ่มน้ำตาลเข้าไปหน่อยหนึ่ง ถ้าลูกค้าอยากได้หวานเพิ่มนะแต่ก็อยากได้หวานน้อย แนะนำ ลด น้ำแดงลงหน่อยหนึ่ง นมก็ลงหน่อยหนึ่งแล้วเพิ่มน้ำร้อนให้มันมีปริมาตรมากขึ้นนะครับ พวกนมเย็น ต่อมาจะเป็น พวกชานะครับ แนะนำนะครับไม่ต้องซื้อโถมาใส่ใบชาก็ได้ผมแนะนำอย่างนี้นะ ไม่ต้องซื้อโถมาใส่นะ มันง่ายครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมเก็บนี่ก่อน <coughs> เมื่อกี้เราใช้ช้อนนี่แหละ ชาผมมา เวลาซื้อมามันห่อเต็ม นะครับ เวลาตัดให้หมดแม่หมดไปเลย นะครับตัดให้หมดไปเลย นะครับตัดให้หมดไปเลย เวลาตัก ให้มันพูนๆอ่ะ พูนอย่างนี้นะ ผมขอตักเป็นแบบน้ำตาลแทนนะจะได้ไม่ต้องล้างช้อนมาก ตักพูนๆอย่างเงี้ยครับ แนะนำนะครับ ตักไป6ช้อน ใส่ไปในผ้านะ6ช้อน เติมน้ำไป2กระบวยก่อนนะครับ เติมไป6ช้อนน้ำ2กระบวยน้ำแนะนำร้อนๆนะครับ นะพอเวลานั้นปุ๊บเราก็รัดเก็บ ตอนแรกๆมันอาจจะใส่ได้หน่อยเดียว รัดเก็บแล้วก็รัดไป1 2 3อันหนึ่งอย่างเนี่ยรัดเอาครับ พอเหลือน้อยเราก็รัดง่าย ไม่ต้องมีกระปุกกระป๋องอะไรมากครับแค่รู้ว่ามีเหลือเท่าไหร่ ไม่ต้องซื้อให้มันเปลืองครับ หมดแล้วก็โยนทิ้งห่อมันไปนะครับ ทีนี้ เวลาชงรอบนี้ครับ ชงชา15 บาทน้ำตาลเต็มช้อนไปเลย1ช้อน 1ช้อนโต๊ะนะครับ1ช้อนโต๊ะ เทชาขนาดไหนเท่ากับเราตักน้ำร้อนใส่แก้วกาแฟที่ชงไปเมื่อกี้แหละ นะ แล้วทีนี้ นมเหมือนเดิมใส่นมสดลงไปด้วยสักหน่อยก็ดีนะครับสัก3ช้อนชาหรือ4ช้อนชา นะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว18ล้อมันไอ้นี่อยู่นะ ผมต้องมานั่งขยับอย่างเงี้ยแหละ แป๊บนึงนะ เป็นรถพ่วงขยับยากนิดนึง ต่อไปก็จะเป็น
พี่รับลงให้หนูหน่อย
ครับผมพอดีถ่ายคลิปอยู่
อ๋อ
พอถ่ายคลิปแล้วนี่มันโอ้ขี้เกียจนั่งตัดต่อ นะ ดูเพลินไปนิดนึงนะ นะ ต่อมาก็จะเป็น โอเลี้ยง เมื่อกี้ชานม ชาดำใช้เป็นน้ำตาล2ช้อนนะครับ พออยากได้หวานมากกว่านั้นใส่น้ำตาลเพิ่มอยากได้เค็มกว่านั้นใส่น้ำชาเพิ่มแทนนะครับ แนะนำอย่างนี้นะถ้าบางคนอยากโอ๊ยยังหวานอยู่ค่อยลดน้ำตาลนะครับชาดำนะโอเลี้ยงก็เหมือนกันคล้ายๆกันเลย นะครับส่วนกาแฟโบราณที่ใช้โอเลี้ยงนะ เหมือนกันครับ ใช้ ตักชายังไงตักโอเลี้ยงอย่างนั้นนะครับเหมือนกันเลย ไม่มีอะไรมากนะ เราทำให้มันเป็นมาตรฐาน ถ้าเป็นมาตรฐานเสร็จปุ๊บเราเจอลูกค้าประจำเราถามลูกค้าว่า พี่รสชาติเมื่อวานเป็นยังไงโอ้จะได้ปรับถูก กับปากลูกค้าเพราะลูกค้าผมบางคนครับไม่กินน้ำไม่เอาน้ำตาลเลยก็มี นะครับ บางคน กินโคตรหวานก็มีนะครับบางคนว่าหวานลงมาหน่อยลดหวานนิดนึงเพิ่มขมก็มีนะครับ ปรับเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวก็มีเทคนิคเรื่อยๆนะครับ ไปตัวผงไปแล้วนมเย็นไปแล้ว ตัวใบชา โอเลี้ยงชาดำโอเลี้ยงเหมือนกันนะครับชาดำใช้น้ำตาล2น้ำชาก็สูงเท่ากับน้ำร้อนที่เราเติมเข้าไปในตอนที่ ใส่กับ กาแฟนะครับ แป๊บนึงผมขอขยับรถไปที่เดิมก่อนเมื่อกี้18ล้อมา อาจจะสั่นนิดนึงนะครับ ก็หลักๆมีแค่นี้นะ อย่างโซดาแดงโซดาพวกน้ำหวานผมมีน้ำหวาน ผมจะมีน้ำหวานพวกติ่งฟง พวกเนี้ยนะ ผมมีสับปะรด สตรอเบอรี่ ลิ้นจี่ มะนาว แคนตาลูปแอปเปิ้ล บลูเบอรี่ แล้วก็บลูฮาวายนะที่บอกมาแค่นี้พอ นะครับ ใส่ไปแค่นี้แหละ แล้วก็ เติมโซดาลงไปนะครับ เติมลงไปก็สูงกว่าน้ำร้อนที่เราเติม เทคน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 แล้วก็เทใส่ เสร็จปุ๊บก็เติมโซดาลงไปอีกหน่อยนึงเพื่อล้างแก้ว เทใส่ให้เต็มนะครับ ลูกค้าอยากได้หวานมากก็แค่เติมน้ำหวาน อยากได้หวานน้อยลงก็เติมโซดาน้ำหวานให้น้อยลง โซดาแนะนำนะครับ แช่จะดีที่สุด ลูกค้าประจำมาแล้วลูกค้าประจำมาแล้ว
ลูกค้าประจำวันนี้จะออกไปบิ๊กซี
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายเป็นวิดีโอ ไปก่อนนะครับ บาย